สวัสดียามเช้าจ้า เวลาเกือบ 8 โมง 8 โมงแล้วมั้ง ผักของยายอากาศเย็นมาแล้ว ดู สงสารผักไทย พริก พริกเริ่มแดงบ้างแล้ว รอรอก่อน รอรอก่อน เริ่มแดงแล้วจ้า สงสารเนาะ ดู กระถินป่านนี้ยังไม่ตื่นเลย หนาว โอ้ย ต้นแค สงสัยไม่รอด <laughs> หนาว หนาวหนาว โอ้ย บวบ บวบงู ขึ้นกำแพงบ้าน อากาศหนาวหนาว ยายซูซี่ห่างหายไปนาน ไม่ได้ถ่ายให้ดูพริกยาย สวนยาย โอ้ย ที่นี่ปลูกพริก บ้านเราปลูกพริก เก็บได้หลายรอบ นี่ตะไคร้แตกกองามงาม ไปดูฝั่งนู้น กลางคืนอากาศเย็น เมื่อคืน 7 องศา ดู <laughs> สงสารผัก เอาผ้ามาปิดไว้ ดูน้องงอกละเงยเลย กะเพรา ตัดแล้วตัดอีกนางก็งอกมา โอ้ย มะเขือ พริกเริ่มแดงกันเยอะละ นางลงนางรัก กะพงกะเพรา โหระพงโหระพานี่ มารุมอีกต้นหนึ่ง มะคงมะเขือ เขือยาวยังไม่หมด นั่นพริกแดงเต็มเลย เผ็ดเหมือนกันเด้อ เห็นแต่ใหญ่ๆ ยาวๆ อย่างงี้ โอ้ อากาศหนาว ยายซูซี่ก็เหนื่อย เสียดายผักนี่ อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ เอามาไว้ปิดต้นกล้วย เวลาหนาวมานี่ พวกใบไม้ พวกอะไรแถวนี้ เอาไว้ปิดต้นกล้วย ปลูกกล้วยสองต้น รอดอยู่นี่ แต่ว่าใบยังไม่ออก ไอ้ต้นนี้รอดแล้ว พาซินเวียให้ ผักกำลังจะได้กินลูกกำลังจะงามหนาวก็มาแล้ว ยายซูซี่ละเสียดายผักดู มะรงมะระออกมาเพียบ ถั่วก็ออกดอกแล้วนี่ <laughs> นานเกิน นั่นออกดอกมาแล้วถั่ว แต่จะได้กินโบ ได้กินโบได้กินโบ มะระ มะเขือกระดองกระเด้ง ส่องให้ดู ส่องให้ดูพริกไทยพริกฝรั่งนี่พริกไทย พริกชี้ฟ้าหรือชี้ดินโอ้ยต้นทูนไหมใหญ่จนสองต้นสามต้น เดี๋ยวจะขุดใส่กระถางไว้ พริกกำลังจะออกดอกยังไม่ได้เก็บสักรุ่นเลยนี่ กำลังออกดอกพริกไทยเรานะ หนักใจ หนาวมาแล้ว ดูนี่ ฉันเก็บนี่ฉันยังเก็บ กินไม่หมดหรอกเด้อมะรงมะระฉันนี่ มีอยู่เด้อ คงยังไม่หนาวยังไม่ติดลบง่ายหรอกมั้ง บัวหิมะ ขุดหน้าหนาวแล้วว้าวต้นมันใหญ่โพดมันล้ม ห่างหายไปหลายวัน เอาร่วงแล้วนี่เม็ดมัน นกกินหรอวะนี่ น่ะมันก็ออกมาเรื่อยๆไหม นั่น มันก็ยังไม่ตายเด้มันก็ยังไม่นั่นมันเย็นๆอยู่เนาะมันยังไม่ตายหรอกใบมัน กินไม่หวาดไม่ไหว โอ้ยพริกเขา ฝนลมมาก็ลมระเนระนาด หนาวแรง โอ้ยยีรา เดี๋ยวจะถอนหญ้ามัน กลางคืนต้องปิดนางแล้วหนาวแล้ว กะเพรา โอ้ยสบาย แค่นี้ละจ้าโอ้ยยังไม่ได้ดูข้างใน ข้างในปิดได้แค่นี้เพราะว่ามันติดไอ้ตรงนี้ มะระข้างใน ไอ้ถั่วพูก็ออกอยู่แต่หนูมันออกอยู่ข้างบน ข้างล่างไม่มีละข้างล่างเก็บกินทุกวัน มะกรูด ไม่มีที่ไว้จ้ะ แค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า